ใช่ไหมใช่ทางบ้านตาไหมลูก
ใช่
ใช่ไหมน้องตีดูดิ
ใช่
พ่อหลงหรือเปล่า
ใช่นี่แหละบ้านตาแง่ ใช่ไหม
ใช่ด้วย
ใช่เหรอ
ไม่จริงด้วย
ใช่เหรอดูดีๆทีน้องตีก็หลงหรือ
ใช่
ถามใช่ไหมลูก
เปล่า
ฮะ
ไม่ แต่ดูกล้ามหนู
โอ้โห
กล้ามหรือก้างลูก
กล้างปลา กล้างปลาชัดๆเลย
ค่ะตีใช่ทางบ้านตาแง่ไหม โอ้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 
ไม่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหม
ไม้ไส้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออแล้วพ่อไปไหนล่ะ หลงแล้วนะ
ไม่ใช่หรอก พ่ออยู่นี่
แล้วก็
ปวดเยี่ยว
เอา
อีกที
โอ้ยปวดเยอะก็ปวดขี่นี่เลย
จิ้มครับใส่กันแดด
แว่นอะไรลูก
เพื่อนอัพตัด
ออกตุ๊ด
เหรอ
อัพตัด
ออฟจุด
อัพตัด
เอาก่อน
บิ๊กอัพตัด
หลงเหรอ หลงพ่อหลงไม่ได้มานานหลงเนี่ยลูกเอ้ย
ไปทางไหนแล้วบ้านตาเนี่ย
ไปทางไหนแล้วทีนี้
อ้าว
ค่ะ
เราจะหลงกันไหมเนี่ย
หลง